ที่นี่ทุ่งนาทามลุ่มน้ำอเมซอน และเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาข้าวนาปัง เป็นทวีปที่กว้างใหญ่ขนาดเล็ก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นนักล่าที่หากินเก่งที่สุด และบ้านสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่พิเศษที่สุดขี้หงุดหงิดในบางครั้งแต่ก็ยังน่ารัก ทุ่งหญ้าสะวันนาเต็มไปด้วยเรื่องราว การหากินต่อสู้เพื่ออาหาร เพื่อหาผสมพันธุ์และเพื่อความอยู่รอด และยังเป็นสถานที่ฉากของฉากขบขัน เต็มไปด้วยความรัก มีที่ชุมนุมมากมายภายใต้ดวงอาทิตย์ของเขตลุ่มน้ำห้วยอเมซอนนี้ แม่น้ำไม่ได้เป็นเส้นทางชีวิตสำหรับทุ่งหญ้าสะวันนา แต่ยังเป็นพยานให้กับชีวิตลับของควายป่า บีดูบิดหรือบีดูบิดของผู้ใหญ่บ้านเช้าตรู่ในทุ่งหญ้าสะวันนาลุ่มน้ำทะเลสาบในเขตตำบลนาคำอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ทุ่งหญ้าสะวันนาวุ่นวายตั้งแต่ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น ไอน่าควายป่ายังหาเล็มกินหญ้า หรือหาที่เหลือจากการกินเมื่อวาน อีกเดี๋ยวพวกมันก็จะแยกย้ายกันไปหานอนตมของพวกมัน เดือนพฤษภาคมช่วงแห่งการอพยพประจำปีของเหล่าบีดูบีสจากทางโคกมายังทางทาม พวกมันต้องข้ามห้วย ข้ามหัวทางมาเพื่อหาพื้นที่หากินแหล่งใหม่ ควายป่ากำลังกลับมาที่ลำห้วย จากการไปหากินหญ้าในทุ่งหญ้าสะวันนาในช่วงที่ผ่านมา พวกมันมักจะขึ้นบกเพื่อหากินตอนแดดอ่อนๆ มีพืชน้ำไม่กี่ชนิดที่ควายป่าพอจะกินได้ แล้วพวกมันก็จะกลับไปนอนตมเมื่อตอนแสงแดดแรงกล้า พวกมันจะใช้เวลาทั้งวันนอนแช่อยู่ในน้ำ ผิวหนังของพวกมันจะบางและหนาและอาจแห้ง หากโดนแดดมากเกินไป ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น วันนี้เป็นช่วงการ ทำกิจกรรมพวกควายป่าก็เริ่มต้นขึ้น ของการอพยพของพวกมัน ควายป่าบางตัวก็เดินไปช้ากว่าผู้หมู่ สัตว์สี่ขา ตัวใหญ่เหล่านี้อยู่ในชื่อควายบ้านเราในสมัยก่อน คนในแถบชนบท จะเลี้ยงไว้เพื่อไถนา เพราะเป็นสัตว์ตัวใหญ่แรงเยอะแต่ปัจจุบันผู้คนอาจเลี้ยงไว้เพื่อ ก้อยขมต้มแซ่บ หรือยังไงทางผู้บรรยายไม่แน่ใจ บางตัวก็จะหากินหญ้าช้ากว่าหมู่ ก็จะทยอยย่องมาตามพุ่มไม้ตามตีนโพนและ ตามโนนต่างๆ รายการเลาะหาถ่ายแนวนั้นแนวนี้ ของทีมงานเลาะชนบทของเราก็หาเลาะไปเรื่อยๆ กับรายการที่สร้างสรรค์โดยเดอะซัมและบักทวง พาทุกท่านเลาะชนบทไปตามกระเยิมทุกหม่องอโลด แล้ววันนี้เรายังคงเดินทางมากับเดอะซัมผู้บรรยายชายหนุ่มกัดมันจากเคนยาแอฟริกา อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เพื่อค้นหาผลไม้ตามฤดูกาลและของป่าที่จะเอาไปขายเพื่อใช้หนี้เลข ที่เซ็นไว้ ย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาคม พวกเขาได้โงคืนมายังทางเคนยา อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีกันอีกครั้ง เมื่อเข้าสู่ช่วงเดือน 5 เดือน 6 มีฝนตกลงมาพอประปรายหลายเถี่ย ทำให้ทิวทัศน์ในช่วงนี้เหลียวเห็นสี เขียวอยู่จักหน่อย ผักกะเดาหลังจากได้ป่งดอกให้ผู้คนได้เอาไปกินกับป่นแล้ว ที่ผ่านมาในตอนนี้ ต้นผักกะเดาของเราก็เป็นหน่วย เหลียงอายหายยังกะหมากองุ่น ห้อยต่องแต่งตามหง่า ของมัน โดยหน่วยไหนที่สุกเต็มที่มันก็จะกลายเป็นสีเหลือง แม้ว่า ผักกระเดานั้นจะมีรสขมไม่ว่าจะเป็นตาม เปลือกตามหง่าตามต้นหรือใบ และดอกแต่หน่วยสุกของมันข้างในจะมีสีขาว จะมีรสชาติหวาน ขมขมหอมหอม กินได้แซ่บเฉย สำหรับใครที่ยังไม่เชื่อก็ลองไปหากินกันลองดู ถ้าไม่หวานก็เม้นมาด่าภรรยาของเดอะซัมได้เลย นอกจากผักกระเดาแล้วผลไม้ป่าชนบทอีกอย่างที่มีให้เห็นในช่วงนี้ก็คือหมากหวดข่า หรือหมากขาลิ้น บางพื้นที่เรียกหมากลิ้น นี้จัดว่าเป็นผลไม้ ที่อยู่ในตาม ชนบทผู้คนหลายๆคนมาตั้งแต่ เก่าก่อนแล้ว เป็นผลไม้ป่าที่พบได้ทั้งป่าโคก และตามโพนที่อยู่กลางทุ่งนา หน่วยสุกของมันนั้นจะมีเป็นสีเหลืองมนๆ บางต้นเมื่อสุกแล้ว จะมีรสชาติหวานแซ่บอร่อย แต่บางต้นก็มีรสเฝื่อนๆ กินแล้วจะทำให้ลิ้นของเราคันลิ้นและหดเข้าไปในปากของเรากันเลยทีเดียว สมัยก่อนผู้คนเอาหมากข่าลิ้นหรือหมากลิ้น คันลิ้นนี้ ไปตำใส่เปลือกไม้ที่มีรสชาติฝาด อย่างเช่นเปลือกแค เปลือกดู่ หรือเปลือกของไม้ต่างๆที่มีรสชาติฝาด อยู่ตามป่าเต็งรังนั่นเอง แล้วก็จะกินได้ลิ้นไม่หด เหมือนกินเปล่าๆ ตามความเป็นมาของหมากข่าลิ้น ผลไม้ป่าตามธรรมชาติ แต่เป็นผลไม้ที่มีสัตว์นิยมกินหรือสแต็กของพวกนกทั้งหลาย พวกนกขอดนกกระจิบเฟียง ส่วนคนนั้นจะสามารถกินได้หรือไม่ ผู้บรรยายเองก็ไม่กล้ากิน ก็คิดอยากจะลองดูอยู่ว่าจะกินหวานสักปานใด ถ้าอยากรู้ว่ากินได้หรือไม่ก็ไปลองหากินดู เราเดินทางมาจนถึงทะเลสาบตำบลนาคำหรือหนองกุดแห่ในตอนนี้ และนี่คือรายการ เลาะไปตามกระเยิมของเราในวันนี้ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดี